จากข่าวดังเมื่อปี 2549 เมื่อชาวบ้านพากันกราบไหว้ตัวประหลาดที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ลักษณะเป็นเจลใสคล้ายวุ้น วุ้นประหลาดที่ว่าที่แท้ก็เป็นแค่แผ่นเจลลดไข้ที่บวมน้ำและนี่ก็เป็นอีกครั้งที่คนไทยต้องขายหน้าชาวโลก
โอ้ยเตือกุตลิแดกเจลลดไข้เข้าไป
ป้าเจลลดไข้มันได้ด้วยเหรอ
พวกหนอนกระท้อนหรือเปล่าวะ
ล็อกหน้าบ้านทำไมอ่ะ
เข้ามาจะตัวอะไรเปล่า
ตัวอะไรเจ๊
มันคือสัตว์ประหลาด มันเป็นหนอนตัวใสๆ
แบบนี้เปล่า
อ้าวเฮ้ยมันหายไปไหนวะ ช่วยด้วยแล้ว แล้วหนอนอะมันไปแล้วที่กระทืบกันอยู่เนี่ยหนอนกู เฮ้ย มาตีเองคุณแมวไม่ต้องห่วงนะผมเคยตี
เคยตีกอล์ฟเหรอ
เคยตีไก่
แม่งกวนตีนไม่หยุด
ตูดคุณปลอดภัยแล้ว
เอาวิธีเดิมมาแหละเคยออกรอบมาก่อน ว่าอะไร ว่าอะไร
ออกรอบตีกอล์ฟ
ออกรอบตีไก่ เอาออกไปแล้วเข้าอีกทำไม
ต่อให้ไปไม่ถึงดวงจันทร์ถ้าพลาดก็ยังอยู่ท่ามกลางดวงดาว
ผมขอบคุณคุณแมวมากผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเด็กไทยอย่างคุณต้องไปชูธงใน PGA อย่างแน่นอน
ผมชอบแกงป่าปลาดุกผมอยากให้คนกินแฮมเบอร์เกอร์รู้ว่าแกงป่าปลาดุกเป็นยังไง
เอากันก็ไป
คุณยิงกระสุนอะไรอ่ะ
ลูกปลา27 เม็ด
รักฉันติดเธอโบพุ่งตรงไปเมื่อฉันสบตาเธอแค่แวบเดียวหัวใจสั่นมันเข้าไปกระเดิบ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 
ฮัลโหลครับ งูเข้าบ้านเหรอครับ งูเหลือม ยาวไหมครับ2 เมตรนะเอายาวไปไหมครับฮัลโหลตัวอะไรครับบ้านนะคะตัวตะกรวด ตัวเงินตัวทอง ตัวเหี้ยนั่นแหละครับฮัลโหลงูถึงไหนแล้วครับ ถึงในครัวแล้ว ทุบได้ไหมฮะทุบนะไม่ฆ่าสัตว์นะฮะสักครู่นะฮะฮัลโหลครับ แม่ผมงานยุ่งอยู่
เต็มทุกคู่สาย แม่งเอ้ย
งูเหลือมเข้ามาถุง บีบไว้อย่าให้มันเลื้อยเข้าไป เดี๋ยวที่แม่เดี๋ยวเติมเงินให้บาทสองตัวเหี้ยถึงไหนแล้วฮัลโหลครับผมส่งแฟกซ์กด9มึงได้ยินไหมฮัลโหลครับ เออแม่ไม่ใช่แม่เนี่ยมึงใครเนี่ย ฮัลโหลงูเหลือมแดกแม่งเลยผัดเผ็ดใส่ใบกะเพราเยอะกันนี่แหละ